โอเค แล้วก็ขีด โอเค ตัว E
แม่ทำได้
ให้ถ่ายรูปFahSaiไงคะFahSaiเขียนเก่งมาก โอเค โอเค แล้วก็ดาวขีดดาวยังเดี๋ยวยังไม่ดาวเลยนี่ดาวลงไปก่อน ดาวลงไป โอเค แล้วนี่อันนี้เดี๋ยวดาวลงไปด้วย ขีดนี่ก่อนโอเค แล้วก็ดาวลงไป โอเค ดาวยังไม่ดาวเลย ดาวก่อน นี่คืออะไร T E E แล้วก็นี่อ่ะ นี่อะไรคะ
Hutch.
Heart วาด heart ได้ไหมเป็น round ก่อน Down up round and round very good wow <laughs> อ่ะโชว์อีกโชว์อีกโชว์อีก <laughs> โอ้เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก